สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเจาะลึกหัวใจของการดำเนินการเพื่อไปสู่ เอ อี ซี ที่เรียกว่า เอ อี ซี Blueprint หรือพิมพ์เขียว เอ อี ซี ซึ่งเป็นแผนงานบูรณาการด้านเศรษฐกิจ เพื่อมุ่งสู่ สี่ เป้าหมายหลักที่สำคัญ ดังนี้ครับ เป้าหมายแรกคือการเป็นตลาดและฐานการผลิตร่วม การเชื่อมโยง ASEAN เข้าด้วยกัน โดยระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ อาทิ ถนน ท่อส่งก๊าซ ระบบสายส่งไฟฟ้า ล้วนจะทำให้ ASEAN ทั้ง สิบ ประเทศ มีลักษณะคล้ายๆกับเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือเป็นนิคมอุตสาหกรรม เชื่อมโยงกันโดยฐานการผลิตเดียวกัน ดึงดูดให้เกิดการค้าการลงทุนทำให้ ASEAN กลายเป็นตลาดร่วมและฐานการผลิตเดียวกัน ที่มี ห้า องค์ประกอบหลัก คือ หนึ่ง การเคลื่อนย้ายสินค้าเสรี สอง การเคลื่อนย้ายบริการเสรี สาม การเคลื่อนย้ายการลงทุนเสรี สี่ การเคลื่อนย้ายเงินทุนเสรี และ ห้า การเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือเสรี แต่การที่จะเป็นตลาดร่วมและฐานการผลิตร่วมที่มีความสามารถทางการแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นต้องมีกฎหมาย กฎระเบียบ กฎเกณฑ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกทางการค้า และนั่นคือเป้าหมายที่ สอง การสร้างเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันครับ การสร้างเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันมี หก องค์ประกอบหลักได้แก่ หนึ่ง นโยบายการแข่งขัน สอง การคุ้มครองผู้บริโภค สาม สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา ไอ พี อาร์ สี่ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ห้า มาตรการด้านภาษี และ หก พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ครับ เมื่อเรารวมกันเป็นตลาดร่วม และเป็นฐานการผลิตเดียวกันแล้ว มีกฎเกณฑ์และระเบียบต่างๆที่สอดคล้องกันแล้วทำอย่างไรจึงจะทำให้คนใน ASEAN ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ เป้าหมายที่ สาม จึงเกิดขึ้นครับ เป้าหมายที่ สาม การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค นั่นคือเราจะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามารถแข่งขันในระดับภูมิภาคนี้ได้อย่างทัดเทียมกับบริษัทขนาดใหญ่ เราจะเร่งลดช่องว่างทางการพัฒนาระหว่างประเทศสมาชิกลง และสนับสนุนให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาล และภาคเอกชนในลักษณะ Public Private Partnership จะทำให้ ASEAN พัฒนาไปอย่างเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นครับ แต่เป้าหมายที่สำคัญอย่างยิ่ง และจะทำให้อีกทั้ง สาม เป้าหมายก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จได้ นั่นคือเป้าหมายที่ สี่ การเชื่อมโยง ASEAN เข้ากับระบบเศรษฐกิจโลกครับ เป้าหมายที่ สี่ การบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก เมื่อมีการลงทุนจะเกิดการจ้างงาน คน ASEAN จะมีรายได้เพิ่มขึ้น มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี มีการผลิตสินค้าและบริการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สินค้าและบริการจะถูกลง และเพื่อใช้ ASEAN เป็นเหมือน springboard ในการส่งเข้าไปขายในตลาดขนาดใหญ่ที่มีข้อตกลงทางการค้ากับ ASEAN ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ครับ ประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN ถูกออกแบบและพัฒนาอยู่บน สี่ เป้าหมายที่เกี่ยวโยงเกื้อกูลสัมพันธ์กันอย่างที่นำเสนอไปแล้ว และกลไกทั้ง สี่ นี้จะนำพาไปสู่เป้าหมายสูงสุดของ ASEAN คือความกินดีอยู่ดีของคน ASEAN กว่า หกร้อยสิบ ล้านคน เอ ซี ทู โก รู้ก่อน พร้อมก่อน ชนะก่อน สวัสดีครับ